สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฟิร์สครับ
ข้าวตังครับ
ครับพวกเราสองคนก็เป็นนักแสดงจากเรื่องซีรีส์เปย์รักด้วยแมวเลี้ยงครับ
ครับผม
วันนี้จะได้ดูตอนแรกตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ เพราะจริงๆก็ได้ดูพร้อมๆทุกคนนี่แหละครับ เพราะก่อนหน้านี้มีโอกาสดู cut scene มาบ้างบางซีนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ยังไม่ได้ดูเรื่องเต็ม ก็วันนี้ก็จะได้ดูพร้อมๆกันเลยครับ
ครับอยาก react สดๆไปพร้อมทุกคนครับ
อ้าวแต่อย่างนี้ก็ไม่รู้สิว่า EP แรกมันจะแบบมันจะเป็นยังไงอะไรยังไง
โอ้ happy เลยครับ
อืม
happy เลยครับ เอาจริงๆ เพราะว่าซีรีส์ของเราเนี่ยเป็นซีรีส์ที่โรแมนติก feel good ครับ แล้วก็จริงๆก็ต้องบอกว่าครบรสครับ ใช่ ดราม่าเนี่ยเป็นแค่เหมือนฟองสบู่ครับ เอามือสะกิดก็หายไปแล้วความดราม่าครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ข่าวว่าดราม่าอยู่ตรงนี้
ใช่ครับอยู่ที่ข้าวตัง
ก็เพื่อให้เรื่องมันครบรสแหละครับ จริงๆก็มันเขาเรียกว่าอะไรอะส่วนใหญ่มันก็จะเน้นไปทาง
ครอบครัว
ครอบครัวโรแมนติก feel good เรื่องความของความรักการสื่อสารอะไรเงี้ยครับ ใช่ก็ดราม่าที่ทุกคนกลัวเนี่ย ก็กลัวได้ครับ แต่ว่า <laughs> จะไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ใช่เพราะว่าพวกเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไว้ใสซีรีส์อบอุ่น feel good ครับ
จริงๆเราก็ไม่ยอมทิ้งลายเก่าๆเราไปหรอกครับ ใช่ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบไหน
เรื่องย่อใช่ไหมเรื่องย่อ
เอาเรื่องย่อ
อ๋อเรื่องย่อนะเรื่องย่อ
โอเคครับ เรื่องย่อก็เริ่มจากการที่แม่ลิงเขาเสียชีวิตลงกระทันหันอะไรเงี้ยครับแล้วลิงคือข้าวตังครับข้าวตังรับบทลิงครับ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยข้าวตังก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรมาทำกิจการของร้านต่อก็คือเปิดคาเฟ่แมว ซึ่งข้าวตังเคยมีปมกับแม่ในอดีตเรื่องนี้ก็คือไม่เข้าใจแม่แล้วก็ไม่เข้าใจแมวว่าทำไมแม่รักแมวทำไมแมวถึงสำคัญกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราก็เลยไม่อยากทำร้านจนมาเจอเขา
ใช่จนไทเกอร์เข้ามาครับไทเกอร์เป็นทาสแมวของร้านนี้อยากให้ร้านนี้เนี่ยยังมีอยู่ต่อครับก็เลยพยายามโน้มน้าวตัวลิงก์ให้ทำคาเฟ่แมวต่อครับใช่แล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินต่อไปเป็น romantic comedy feel good
ถ้าเราดูแบบว่าอิ่มเนาะความแบบ happy เนาะ
อิ่มความสุขครับ
เป็นเจ้าหนี้ที่มาทวงหนี้ทีไรไม่เคยได้หนี้กลับไปเลยครับ
ไม่เคยได้เงิน
ก็เลยแล้วได้กลับไป
ได้เติม
ถ้าการมาทวงหนี้แล้วคุณกลับไป โดยที่ได้อะไรกลับไปมันเป็นไปได้ยังไง
ได้แฟนกลับไปครับแต่อาจจะไม่ใช่ช่วงแรกๆช่วงแรกๆอาจจะทำความรู้จักกัน
โอซา
วาซ่าที่ผม spoil วะเนี่ย
แต่วันนี้เขาเรื่องทั้งวันเลยนะเรื่องแบบว่ามาดูแรกแล้วจะแบบได้ฟงได้แฟนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ spoil อะไร
ตื่นเช้ามาวันนี้ผมอมยิ้มครับมีความสุขครับ
มีความสุข
ใช่
อืม
เพราะ
เพราะว่าวันนี้ทุกคนจะได้ดูเปย์รักด้วยแมวเลี้ยง EP 1ใช่จริง ๆ ผมโพสต์ทวิตผมโพสต์อันนั้นไปอ่ะเพื่อบอกทุกคนว่าสำหรับใครที่ ยังไม่เปิดใจอยากให้เรามาเปิดใจดูนะ
เปิดปุ๊บได้ไหม
เปิดปุ๊บได้แฟน ใช่
มีตัวอย่างไหมแบบใครที่เปิดใจแล้วได้แฟนอะไรเงี้ยมีตัวอย่าง
ก็มีนะครับหมายถึงว่านักแสดงในเรื่องก็เปิดใจ ก็มีกันเยอะแยะใช่
จริงๆคนที่เป็นทาสแมวเนี่ยคิดว่ามีอยู่ทั่วโลกนะครับก็ บางทีเราอาจจะโคจรมาเจอกันผ่านซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้
เป็นได้
ใช่ครับเหมือนแบบคือเขาตั้งชอบแมวอย่างเงี้ยเราไปซื้อแมวใช่ไหม แล้วเฟยก็ไปด้วยวันนั้นอะไรเงี้ยหมายถึงว่า เราอาจจะเจอสิ่งเรื่องราวดีๆจากการดูซีรีส์เรื่องนี้เกี่ยวอะไรวะ
ที่เข้าตาชอบแมว
เกี่ยวอะไรวะไม่รู้ละ
อะไรเนี่ย วันนี้เข้าใจ
ครับ
พี่เข้าใจชอบแมวก็เลยไปซื้อแมว
ครับ
เอาแล้วจะไปด้วยทำไม
ชอบข้าวตังก็เลยไปซื้อแมว
อ่า
นี่แหละ
ครับ
เนี่ย
วันนี้พูดได้
ชอบพี่เฟิร์สมากเลยอ่ะ
ครับ
คือปกติเรามีเพื่อนๆเรามีพี่ๆต้องเกรงใจต้องแบบกลัวโดนล้อกลัวโดนแซว
อ๋อ
ครับ
วันนี้มีสองคนมาพูดได้
วันนี้พี่ยิ้มกว้างเพราะไม่มีคุณเกสสักคนหรือเปล่า
โอ้ย
รบกวน Final EP คุณเกสคนไปเที่ยวต่างประเทศได้เลยนะ คุณเล่น
เพราะในเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่สองคน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีแก๊งของเราเริ่มมีใคร
ใช่ครับมีสตางค์มีพี่เฟสมีเจเจแล้วก็มีพี่เกรซด้วยครับ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็นักแสดงรุ่นพี่รุ่นใหญ่อีกหลายๆท่านเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งในเรื่องนี้คนที่เล่นเป็นแม่
พี่เฟรชครับใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าพี่เฟรก็คือฝีมือ
สุดๆเลยครับก็จริงๆทุกคนน่าจะได้เห็น
จาก
จากEP 0ไปแล้วที่เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำอะไรเงี้ยครับก็ต้องบอกว่าช่วงแรกก็คือมีความเกรงแล้วก็กดดันตัวเองประมาณหนึ่งเลยครับแต่หลังจาก พี่เฟรชพูดประโยค ที่แบบคลายใจออกมาแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเขาเรียกปรับตัวได้อะไรเงี้ยครับใช่ก็ต้องนับถือพี่เฟรชมากๆคือทุกเดี๋ยวทุกคนก็น่าจะได้เห็นในซีรีส์ครับคือมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ เหมือนเขาตังเล่นกับพี่เฟรชอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาตังอยากจะออกมาจากเขาเรียกอะไรตัวละครลิงก์แล้วออกมาครับ ซูฮกอ่ะ <laughs> ก็หมายทุกคนหมายถึงว่าอารมณ์ของพี่เฟรชเขาส่งออกมาผ่านทางสายตาแบบวิต่อวิอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันรับรู้ได้เบอร์นั้นเลยมันชัดเจนทุกช่วงขณะวินาที ผมพูดให้เห็นภาพแต่ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ทุกคนเห็นภาพครับทุกคนเห็นภาพ
ใช่แต่เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่เอาจริง
แล้วในเรื่องที่
เจอเยอะบ่อยเลยแหละครับจริงๆก็ ถ้าให้นับจริงๆก็รู้สึกว่าพี่เฟรชเป็นแม่อีกคนหนึ่ง
ใช่
ของพวกเราสองคนได้เลยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่อยู่ในกอง พี่เฟรชเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ เล่นด้วยแล้วมีความสุข ซีนบางครั้งที่ไม่เห็นพี่เฟรชนะครับพี่เฟรชก็ยังจับมาเล่นให้พวกเรา ซึ่งแบบมันทำให้เราประทับใจในตัวพี่เฟรชมากๆแล้วก็มีคำพูดพี่เฟรชคำพูดหนึ่งที่อยู่ใน EP 0นะที่เขาบอกว่าเล่นเลยไม่ต้องเกรงใจกันเพราะว่าเราทำมาด้วยกันเราเดินไปด้วยกันถ้ามีคนหนึ่งที่ล้ม มันต้องช่วยกันลุกขึ้นมาครับมันก็เลยเป็นประโยคที่ทัดใจผม
ครับ ใช่ครับ แล้วก็จริงๆความพิเศษของเรื่องนี้ก็คือแมวพูดได้แล้วก็ฟังเสียงแมวได้ครับ
ที่เราจะถามเลย
ก็ <laughs> ครับก็อยากให้เราเปิดใจดูเพราะว่าเมื่อกี้มีแอบถามทีมงานมาว่าเขาเรียกว่าอะไร
นักพากย์
นักพากย์คือใครอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นนักพากย์มืออาชีพแล้วก็คือแมวแต่ละตัวก็คือใช้ เขาเรียกว่า
แยกคนกัน
แยกคนกันทุกคนเลยครับใช่นักพากย์แต่ละคนก็คือเป็นแมวแต่ละตัวเลย
ใช่ เคยดูกันหรือเปล่าครับแมวพูดได้
ใช่ครับ
เคยดูกันหรือเปล่า
อยากได้ยินจังเลยอ่ะแบบ
เราพูดได้
ข้าวตังอยู่กับแมวมากแบบลองพากแมวไหม
ครับ
เออ
ใครเป็นแมว
อุ้ย
นิดนึงไหมสักนิดนึงก็จะเป็นแมวไงก็พากแมวด้วย
อ่ะถ้าเขาตัง
โอ้พากย์แมวเหรอครับ
อืม
โอ้
ต้องทำเสียงเล็กเสียงน้อยยังไง
เวลาเราอยู่กับแมว
เอออยู่แมวพูดยังไง
ก็ทำให้เสียง
เออแล้วแต่อารมณ์นะครับก็
เราแค่หนึ่งอารมณ์ตอนดูแมวตัวโต
แมวตัวโตอะ เฮ้ยโน้ต เอ้ยโน้ต ทำไรอะ อะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันคือ feel แย่เล่นกับแมวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขาตังพูดกับปันโถด้วยเสียงอย่างนี้เหรอ
ใช่ก็มีจริงๆมันก็มีหลายโทนเสียงครับแล้วแต่จังหวะครับ
มีอีกไหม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 
ดูฟินแล้วเราอ่ะ
อยากได้อารมณ์ไหน
เราเข้าใจแล้วนะ
อยากได้อารมณ์
คุณดูมีในใจมีอารมณ์ในใจอยู่
มีความสุขรู้สึก
อารมณ์ไหนดีอารมณ์ไหน
อ๋อมีความสุข
ว่าเอ้ยอยากเล่นด้วย
อยากไปบันโถเลยเหรอ
เออ
ครับ
อ่ะแล้วเวลาพี่เฟิร์สพูดกับบันโถอะคะ
อืม อย่างเงี้ย
เฮ้ยเขาตังให้เขาตังพูดก่อนเนี่ยขอฟังก่อนครับ ขอฟังก่อนขอฟังก่อนครับ
ไม่อยากปล่อยเลยไม่อยากปล่อยอ่ะ
แล้วไงแล้วเล่นกับมันเถอะมีความสุข
เออชอบเหมือนเหมือนเคี้ยวเขามันโถอะไรเงี้ยเพราะมันโถเขาเรียกว่าตัวกลมอะไรเงี้ยเขาชอบ
บันโถอยู่ฝั่ง
ขอจกหน่อยอะไรเงี้ย
อื
ใช่ครับ
ม ครับ
อืม อืม
แค่นี้เราก็เอาแล้วเหรอพี่เฟิร์ส
ครับ
อืม
แค่นี้เราก็โอเคแล้วเหรอ
มีความสุขอ่ะ
วันนี้มีความสุขในเช้า
ตั้งใจทำงานครับวันนี้
อืม
ครับ
แล้วเราพูดกับมันโถยังไงคะเฟิร์สอะ
พูดกับมันโถยังไงล่ะครับ ก็เรียกมันโถปกติเลยครับเสียงสามนิดหน่อยครับไม่ถึงกับเสียงแปดแต่แบบ
ยังไงสิ
โถ มันโถนี่มาคือ feel นี้ครับ
ครับ
แต่เรื่องนี้คือแม้ว่าจะพูดแบบพูดเลยพูดแบบเฟิร์สเลย
ได้ฟังได้ยินได้แอบไปเห็น ที่นักพากย์เขาแบบพากย์เป็นแมว
เออก็มีเห็นนิดนิดหน่อยครับจากตั้งแต่จาก teaser แล้วก็ตัวที่ไปดู cut scene มานิดนึงอะไรเงี้ยไปแอบดูมา
ครับ
ครับผมใช่
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าพอเป็นเสียงพี่นักพากย์จริงๆอะครับมันทำให้เรื่องราวมันดูน่าสนใจขึ้นเพราะว่าตอนเราเล่นเราคิดไม่ถึงหรอกครับว่าพอผ่านกระบวนการผ่าน process ออกมาแล้วเนี่ยมันจะน่าสนใจเท่าตอนนี้ เชื่อว่าถ้าแฟนๆได้ดูวันนี้เนี่ยแฟนๆจะตกหลุมรัก แมวพูดรู้เรื่องกว่าคนครับในเรื่อง
หลุมตก
วันนี้มีแมวมากี่ตัวคะ
ครับ วันนี้เหรอครับ
วันนี้ มีแมวหนึ่งตัวกับทาสแมวหนึ่งคนครับ
เมื่อพูดมาขนาดนี้แมวหนึ่งตัวกับคุณท่าหนึ่งคนต้องเริ่มแล้วแหละ
กับพาดแมว
เอออ๋อทาสแมว
พาดแมว
ครับ
เอาแล้วใครเป็นทาสแมวอ่ะ
ก็ต้องเป็นทาสแมว
เอ้าเลยดิ
เอา
เลยดิก้า
พี่เฟิร์สช่วยด้วยช่วยด้วย
ในเรื่องเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าไทเกอร์เป็นทาสแมว
อ๋อ
เออลิงเป็นตัวละครที่นิสัยคล้ายคลึงกับแมว
อ่า
พี่เขาส่งเข้าไปตลอดนะอันนี้พี่พูดเลย
จริงเขายอมไม่ได้เขายอมไม่ได้ผมต้องเป็นแมว
อ่ะสมมติ
ผมเป็นแมวถูกไหมครับ
ความเป็นทาสแมวของข้าวตังอ่ะ เป็นประมาณไหน อารมณ์ประมาณไหน
อารมณ์ประมาณไหนล่ะครับ อยากเขาเรียกว่าอะไรอยากสัมผัสอยากเขาเรียกว่าอะไรอยากกอดอยากอะไรเงี้ยคือแมวต้องบอกว่าแมวเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่าอะไร
รักสันโดษ
รักสันโดษเขาจะมีความ introvert อยู่อะไรเงี้ยแล้วเวลาที่เขายอมให้เรากอดหรือว่าจะมีความสุขเป็นพิเศษเพราะว่า
เราไว้ใจ
ใช่เขาไว้ใจครับใช่ใช่เวลาได้ หยุ่มพุงมันโถคือจริงๆมันโถจะเป็นแมวที่ขี้อ้อนอีกตัวหนึ่งคือหวานจ่อยหวานจ่อยเขาจะแบบรักสันโดษแบบสุดๆไปเลยครับจะอุ้มอะไรเงี้ยเขาก็จะ ดิ้นออกจะดิ้นออกอะไรเงี้ยครับใช่
เราพูดถึงแมวก็ดูแบบดูตาแบบเป็นประกายเลย
ครับ
ชอบ
ใช่ใช่ชอบครับหมายถึงว่า กลิ่นเขาเหมือนแป้งเด็กอะครับกลิ่นเขาแบบใช่ครับ
แกเอาแป้งเด็กไปทาตัวมันโถหรือเปล่า
แล้วมันบอกเขายอมให้เฟิร์สแบบเล่นบ้างไหมคะเขาไว้ใจ
เดี๋ยวนี้คงลืมกันไปแล้วแหละครับ
ทำไมอะคะ
ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับแรกๆก็ยังรักกันดีครับ
อืม
หลังๆโดนสวบครับ
อันนี้สิ่งที่พูดมาทั้งหมดต้องการอะไรคะ
อธิบายให้เห็นภาพครับ
อ๋อนึกว่าอยากให้ชวนไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะแล้วความทาสแมวของพี่เฟิร์สนะคะ
ครับ
ครับ
ความทาสแมวของ
จริงๆถ้าเฟิร์สมีแมวเฟิร์สว่าเฟิร์สน่าจะเลี้ยงแมวแบบตามใจ แต่พยายามประคับประคองเขาให้อยู่ในร่องในรอย ครับ
อันนี้แมวหรือ
ก็
ได้ลอง
เรียง
หึ เพราะว่าชีวิตประจำวันเราก็มีให้เห็นนะหมายถึงว่า
ไปแมวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไปยังไงบ้างไปยังไง
ไปรักครับ
ด้วยอะไรคะด้วยอะไรคะไปรักด้วยอะไรคะ
ให้แมวเลี้ยงครับ ทุกวันอังคารนะครับ สองทุ่มครึ่งครับทางช่อง GMM 25ครับ
ครับ
อ่ะเมื่อกี้ตอนแรกกลับไปที่บอกว่า EP แรกก็คือแบบก็แบบมีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้นให้บอกแฟนๆหน่อยว่าคนที่จะได้ดูวันนี้พร้อมกันกับเราจะได้อะไรคะ
โอ้ เรียกว่าได้ซึมซับอารมณ์ทุกอารมณ์
เมื่อกี้เนี้ยตอนที่มันแบบ dead air อะ
ครับ
นึกว่าพี่เขาจะพูดว่าได้พี่เฟิร์สกลับมาเลย
ไม่ให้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 
โอ
ครับไม่ให้
้โห
ไม่ใช่
ไม่
เลยดิ
แบบ
ให้ไม่ให้
เกือบ5 วินาทีแบบ
ครับ
เออ
<coughs> ก็คิดว่าวันนี้ทุกคนที่ได้ดูซีรีส์วันนี้ก็น่าจะได้เขาเรียกอะไรซึมซับอารมณ์ทุกอารมณ์กลับไปครับก็มีทั้ง happy feel good มีทั้งความอบอุ่นแล้วก็มีทั้ง เคล้าน้ำตานิดหน่อย ครับนิดหน่อยนิดหน่อยย้ำว่านิดหน่อยจริงๆครับ
ใช่ ใช่ครับนิดหน่อย
ใช่ ใช่ไม่แต่เราบอก happy เขามาสาปผมทีหลังว่าแบบโกหกกันนี่นาอะไรเงี้ยผมไม่กล้า
อืม ใช่ ก็เราก็พูดกันตามตรงนิดเดียวครับหมายถึงว่าก็เรื่องมันเริ่มต้นจากการที่คุณแม่เขาใช่มันก็อาจจะมีฉาก
ครับ ใช่ครับ
ประมาณนั้นนิดนึงซึ่งก็มันเป็นความเศร้านิดหน่อยครับ
ครับ
พี่เฟิร์สนะคะ
ครับ
แฟนๆจะได้อะไร
แฟนๆจะได้อะไรกลับไปเหรอครับ
แค่วันนี้เอาแค่วันนี้
ได้ความสุขครับ แล้วก็คุณจะได้เมนเป็นน้องแมวเพิ่มครับ
อ๋อ
วันนี้ก็จับจองเลือกเมนของตัวเองกันได้นะครับนอกจากน้องเฟิร์นน้องข้าวตังแล้วเนี่ยยังมีแมวแมวอีกหลายๆตัวให้ทุกคนจับจองนะครับใครเป็นเมนใครใครชอบน้องคนไหน
อุ้ยจริง
ทวิตมาบอกกันได้ครับ
ครับผม
ชื่ออะไรบ้าง
น้องๆ
จำได้ครับจำได้ในเรื่อง มีจิโร่มีเจนนี่
ครับ ครับ
มีจอห์นวิกครับแล้วก็มียายจู
ครับ เยจูครับจัมโบ้ครับ
ครับ
ใช่ หลักๆอันนี้ก็จะเป็นหลักๆครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกรู้มาไหมคะ
ยูสุมุมุมุไม่
มายงคิดน่าจะนอนอยู่บ้าน
นึกว่าจะมาช่วยเลี้ยงแมว
ทำไมเรียกว่ามายงชิด
ไม่ใครมันเริ่มจากไหนไม่รู้ครับเริ่มจากพี่ๆเขา
ใช่พี่ๆเขามาแซวครับ
แซวลูกใครเหมือนมะยงชิดจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกับพี่มูลดน้ำหนักพอดี
ครับซึ่งก็เหมือนจริงนิดนึง
ครับ
อันนี้ลดแล้วเนาะลดแล้วอันนี้ลด
ลดน้ำหนักแล้ว
ครับอย่าบูลลี่ลูกผมครับ
ไม่นะคนที่เริ่มคือคุณเลยค่ะ
วันนี้ไม่มีใครบอกว่าลูกผม
ประโยคแน่นอน
ตัวใหญ่ได้ครับ เพราะวันนี้ลูกผมยกลูกวิ่งทุกวัน
อ๋อ
ผม train มากับมือ
อืม
ครับ
ครับ
ต้องให้ออกกำลังกายแล้ว
ใช่ครับผมไปฟิตเนสผมก็หิ้วน้องไปด้วยครับ
อ๋อ
ใช่น้องจะได้แข็งแรงครับ
แล้วทำไมไม่หิ้วคุณไปด้วย
ให้ผมพักก่อนครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเสียงในหัวมันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ก็คือจริง ๆ ตอนนี้เราก็ไปแหละครับ แล้วก็เหมือนเราช่วงติดช่วงปีใหม่นะครับติดช่วงปีใหม่ก็ตั้งแต่เราไปเชียงใหม่กันเนาะ
ถ้า
ผมก็ปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่า
อืม
เดี๋ยวปีใหม่เราจะเริ่มใหม่ เดี๋ยวขอพักผ่อนขอพักผ่อนก่อน
เดือนแรกของปีใหม่ละเริ่มยัง
ครับ หนึ่งวันก่อนครับ
เฮ้ยสัญญาณที่ดี
เป็นสัญญาณที่ดีครับสัญญาณที่ดีครับ
เริ่มแล้วถือว่าเริ่ม
ดีมากเลย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
คือผ่านมา 20 วันหนึ่งวันโอเค
ได้ไหมพี่เฟิร์สได้ไหมเริ่มหนึ่งวันได้ไหม
ยังไม่เริ่มเลยก็ได้ คุณอยากทำอะไรคุณทำได้เลย
อ๋อ
ครับ
นี่คือเหตุผลของการเปย์นี่เอง
พอแนวที่หนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วโอ้ แบบโซเอา
โอ้
ไวมากด้วย
ใช่ครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาตลอดครับ ก็ดีใจมากครับที่บัตรโซเอาแล้วก็วันนี้ได้มาดูด้วยกันวันนี้ครับ ก็อยากเจอทุกคนแล้วครับ มาเติมแมวด้วยกันครับ
ใช่
รุ่นนะคะ
โห
เพราะแบบโอ้ซีรีส์แบบ
ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์คู่นะครับ แล้วเราก็ไม่ได้มีซีรีส์คู่แบบคู่แยกมานานครับ ทีนี้พอจะมีการขายบัตร เราก็มีความตื่นเต้นครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็โล่งใจเพราะว่าแฟนๆยังอยู่กับเราอย่างล้นหลามแฟนๆยังรักและก็
ครับ
support เราอยู่มากครับ
ครับผม
แต่แฟนๆคุณฮือฮามากเลยนะตั้งแต่แบบปล่อย trailer อย่างเงี้ยแบบโอ้โหแบบโซเชียลมาทุกวันเลย
ครับ
เหมือนเขารอคอย
ดีใจเหมือนกันครับ ก็จริงๆฮือฮาก็ดีครับ ดีดีกว่าฮือๆนะครับ ก็ ครับที่สุดการรอคอยแล้วครับ ก็จริง ๆ ก็ในที่สุดเราก็มีซีรีส์ Feel Good เบาสมองแล้วก็
ครับ
โรแมนติกแบบนี้ให้ทุกคนได้ดู
ใช่
คือเป็นการสยบว่าโดยปกติเฟิร์สข้าวตังจะต้องดราม่าตลอด
ครับ
คือเรา
เออจริงๆเออใช่ไหมหลายๆคนชอบบอกว่าภาพเราจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับใช่
แต่จริงๆถ้าทุกคนมารู้จักเขาจริงๆเขาตาเป็นคน
นอน
comedy
ก็ใช่ครับก็ใช่
ใช่ใช่มนุษย์เราต้องนอนครับคนนอนอย่างน้อย6 ถึง 8 ชั่วโมง
ที่หรอเขาตัด comedy หรอ
จริงครับเขาตามเป็นคนตลกธรรมชาติ
อ่างั้นหรอ
ใช่
ไม่ผมเป็นคนเท่ครับ <laughs> จริงๆแล้วใช่
จังหวะเขาเป็นยังไงจังหวะเขาเป็นยังไง
เออเท่ ครับ
เวลาเขาจะตลก
มันจะมีจังหวะแบบตะกี้แหละครับแบบคือฮาคือ จะมีจังหวะแบบก่อนหน้านี้
เออ
เดี๋ยวนะนะคือก็
ช่วง
ตลกแล้ว
ที่ตลกแล้ว
ตลกสิครับพี่
โอ้เราก็หมดเลยตลก
โอเค
หรือผมตลกคนเดียวเหรอ ผมไม่แน่ใจละ ครับมีโชว์
ใช่ครับก็จริงๆหลากหลายเลยครับ เหมือนโชว์แมววะเหมือนโชว์แมวหลากหลายหมายถึงว่าเออก็มีโชว์ร้องเพลงครับร้องเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เออ
ครับ ครับ
เพลง ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับก็ร้องเพลงที่เพิ่งปล่อยไป
ใช่
ใช่ครับก็บ้านของหัวใจนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่จะปล่อยวันนี้เหมือนกันไม่ปล่อยเรียงนะครับ
ครับ ภาษารัก
ของบอนนี่ของบอนนี่นะครับก็ฝากด้วยเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้
ครับ
จังหวะที่หันมาถามก็บอกแล้วว่าของวันนี้
นะครับผมใช่ครับ
คุณพูดมาตั้งแต่วันแรก
ครับ
จนวันนี้ ของวันนี้ครับ
ครับผม
อ่ะก็วันนี้ก็คือจะได้ดูทั้งโชว์แล้วก็ดูแบบ
ใช่ครับ
ครับ
พร้อมโดนแซว มีช็อตให้แฟนๆได้แซวไหมคะพี่เฟิร์สหรือว่าปกติก็โดนแซวเป็นปกติแล้วต้องมีช็อตก็โดน
โอ้ EP 1ผมว่า มีซีนน่าจดจำหลายซีนครับ อันนี้ส่วนตัวครับผมชอบส่วนตัวสำหรับ
เฮ้ย
EP 1มากๆก็หวังว่าแฟนๆดูวันนี้แล้วแฟนๆจะรู้สึกแบบเดียวกัน ครับ
ก็คือก็ลองให้แฟนๆให้แคปช็อตมาว่าชอบช็อตเดียวกันหรือเปล่า
ครับ
ก็มีแฮชแท็กด้วย
มีแฮชแท็กด้วยครับ
ค่ะอ่ะใครจะจำได้เอ่ย
Cat for Cash
ภาษาอังกฤษ For Cash EP 1ค่ะ
อ่ะเลย
ใช่ครับ Cat for Cash EP 1ครับ
แค่ต่อแค่ชีวิตอยู่ครับ
ทำตามแบบเป็นแมวอยู่ข้างหลังตัวนั้นเลย
ผมขอโทษครับ ขอโทษ
ท้ายเราฝากช่องทางการติดตามรับชมดีไหมคะว่า
ได้ครับ
แฟนๆติดตามได้ทางไหน
ครับก็
ครับผมก็อ่ะ เดี๋ยว
ฝากให้แฟนติดตามค่ะ
อ่ะคนที่ไม่ได้มาดูกับเราที่นี่
ครับ
คืนนี้ก็ดูได้ใช่ไหมคะ
ครับดูได้ครับก็เดี๋ยวเรา
เอาละโดน
โดนเส้นครับโดนเส้นครับ
พี่ ทำโดนเส้นโดนไปแล้วนะ
ครับผม
ร้องไห้อ่ะ
โอเคครับ ครับก็อย่างที่เห็นครับทุกคนซีรีส์เรามีแต่ความสนุกแล้วก็สนุกสนานนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยครับแฮชแท็กนะครับ CatForCash EP 1 ครับแล้วก็
ครับ ไปรัก
คนที่ไม่
ครับ
<laughs> ได้มาดูกับเราวันนี้ก็ยังสามารถดูได้ที่บ้านที่จอทีวีที่
ครับ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่บ้านคุณนะครับก็
อ่ะตอนแรกคืนนี้
ครับตอนแรก
ครับก็ครับก็เป็นรักด้วยแมวเลี้ยงครับทุกวันอังคารเวลา 20:30 นครับทางช่อง GMM 25ครับแล้วก็รับชมพร้อมกันนะครับได้ทาง TrueVisions Now เท่านั้นครับ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม
บ๊ายบาย